เวลาเปลี่ยน หลายสิ่งปรับ ยอมรับเถิด คนเราเกิดโตมาชราเฒ่า เจ็บและตายมีแน่ แม้ไม่เอา ทุกสิ่งเศร้าเกิดดับ สลับไป ดังตะวันร้อนแรงสาดแสงจ้า พอค่ำมา แรงหมด มิสดใส อย่ายึดติดชีวิตนี้ที่สิ่งใด เปลี่ยนแปรได้ แน่ชัด สัจธรรม ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลก มีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร เป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ ธรรมะ หลังทำวัตรเย็น ออกอากาศทาง สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และจริยธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ มีพ่อครูบรรลบนามวงพรหมเป็นผู้อำนวยการ อาจารย์พระมหาประสิทธิ์ปัสสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์ เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำทุกวันเว้นวันพระ เวลา 18:40 น. สำหรับวันนี้ก็ บันทึกเสียงล่วงหน้ามานิดหน่อย 6:30 น.ประมาณ 10 นาที ก็คงจะพอดี ถึงเวลา ทางสถานีก็ เอาไป <laughs> ลง สถานีวิทยุ ตอนนี้ก็ ว่า ล่วงหน้าไปก่อน <laughs> ว่าล่วงหน้าไปก่อน สำหรับตอนนี้ก็บันทึกเสียง จากวัด ดอยสะพันยู ตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ โอ้ตอนนี้ขอต้อนรับ เณรน้อยสังเหลือวัดป่าแดงมหาวิหารโอ้นานแล้วนี่ไม่เข้ามา เมื่อวานก็เข้ามาโอ้โมทนาโมทนา กราบสาธุสาธุสาธุครับหลวงปู่ว่างั้นนะ <laughs> มี FC ท่านเดียวนี่แหละ ที่ ผู้พูดเนี่ยได้เป็นหลวงปู่นะ <laughs> นอกนั้นจะได้เป็นหลวงพ่อบ้าง ได้เป็นหลวงตาบ้างเป็นอาจารย์บ้างแล้วแต่ว่าจะ เรียกแตกต่างกันไป ไม่สำคัญหรอก ไม่สำคัญว่าจะเรียกอะไร ไม่มีปัญหา <laughs> จะเป็นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อ หลวงพี่หลวงน้องอะไรก็ไม่เป็นไร เพียงแค่ ชื่อเรียก <laughs> โอ้นี่ FC ตัวจริงนะนี่ ฝากกราบ หลวงพ่อ กราบฝากความคิดถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโคสิต ปริยัตยาภรณ์ด้วย วันนี้ คงไปสนามสอบคงไปเยี่ยมสนามสอบ เจ้าคณะตำบลสุเทพเขตหนึ่ง เอาละตอนนี้ก็ เข้ามาสู่เนื้อหาสาระของธรรมะเอามาอีกท่านหนึ่ง กนกวันอิน ทานโอ้สาธุสาธุอันนี้ก็ FC ตัวจริงเหมือนกัน สมัยอยู่ ฟินแลนด์นะโอ้เข้ามาประจำอยู่เอสโตเนีย แต่พอกลับมาไทยนี่กำลังเข้ามาวันนี้เป็นวันแรก โอ้โมทนาสาธุ <laughs> คุณโยมกนกวัน อันนี้ก็ ต่อไปก็คงจะ เข้ามาตลอดนะ โมทนาโมทนา วันนี้ ธรรมะหลังทำวัตรเย็นขณะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพเจ้าคณะ ภาค 7กำลังนำ พระภิกษุสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาญาติโยม ทำ สมถกรรมฐาน ซึ่งมีพุทธานุสติ เป็นต้น จตุธาตุววัฏฐานะนั่นนะเป็นที่สุดเลย40 อย่างกรรมฐานฝ่าย สมถกรรมฐาน โดยการบริกรรม ว่า พุทโธพุทโธพุทโธนี่พุทธานุสตินะ ธรรมานุสติก็ธัมโมธัมโมธัมโมระลึกถึงพระธรรม สังฆานุสติก็ระลึกถึงพระสงฆ์ ก็สังโฆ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 ไป นี่1 2 3เป็นพระรัตนตรัย ส่วนข้อที่4ใครจะระลึกถึง ศีล ศีลนี่ก็ระลึกถึง ได้หลายอย่าง ศีลของตัวเองก็ได้ ถ้าจะบริกรรมก็สีลัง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  ระลึกถึงศีลของตัวเองหรือศีลของผู้อื่น ศีลของพระพุทธเจ้าศีลของพระอริยสาวกทั้งหลายที่บริสุทธิ์ หรือศีลของใคร ที่ เรานึกถึงว่าคนนี้มีศีล5คนนี้มีศีล8คนนี้มีศีล10นะคนนี้มีศีล227คนนี้มีศีล311 311นี่ภิกษุณี270นี่ภิกษุ พระภิกษุสงฆ์ ศีล10ก็สามเณรศีล8ของอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ศีล5ก็ของทายกทายิกาญาติโยมทั้งหลายนี่เอง ตอนนี้ก็โอ้นี่สาธุครับโอ้หลวงพ่อ วชิรคุณาธรพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูวชิรคุณาธร เป็นเจ้าคุณหรือยังโน้เนี่ยนะ ยังไม่ได้ติดต่อไม่เข้ามานานแล้วนี่เป็นปีแล้ว เป็นปีแล้วน่าจะบางทีเป็นเจ้าคุณ ชั้นสามัญหรือชั้นราชชั้น เทพชั้นธรรม <laughs> โอ้สาธุขอบคุณครับหลวงพ่อ โมทนาเป็นอย่างยิ่ง นานๆเข้ามาทีหนึ่งก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอบคุณมาก เอานี่นะพูดถึง เนี่ยอนุสติ10เนี่ยนะของสมถกรรมฐานเนี่ยนะ ระลึกถึงศีล ถ้าทั่วไป ส่วนใหญ่ก็ ระลึกถึงศีลของตัวเอง ท่านที่เป็นฆราวาสญาติโยมก็ศีลห้า ต่อคุณโยมกนกวรรณอินทาน โอ้สาธุสาธุ อยู่ด้วยกันไป30 นาทีเด้อ <laughs> ตอนเย็นนี่30 นาที เริ่มออกอากาศทางวิทยุกันเนี่ย 6:40 นะเนี่ยพอดีเลย คุณโยมภักดีอวดสุขจากเชียงราย สาธุ จากเชียงรายจากเชียงรายเมื่อวานนี้รายงานมาเรื่องฝนตกหนัก ตอนนี้ 2-3 วันนี่ก็ต้องระวังพายุกำลังเข้า ขนาดท้ายๆนะ เข้ามาจากเวียดนาม แล้วก็เขาประกาศว่าฝนจะตกทั่วประเทศไทย หลายๆจังหวัดจะมีฝนตกหนักอันตราย ที่เชียงรายด้วย เชียงใหม่ ลำพูนลำปางแพร่น่านพะเยาน่านจังหวัด นี่ ภาคเหนือเรานี่อย่างที่วัด ดอยสะพันยูนี่ก็ตก ตลอดโอ้ครับขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุทธิสงึมรำจากจังหวัดบุรีรัมย์ Happy Birthday Good Morning มาแล้วโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ หัวใจแดงๆใสๆ <laughs> โอ้โมทนาขอบคุณไปอย่างยิ่ง โอ้วันนี้เข้ามาเยอะแล้ว นะพูดถึงสมถกรรมฐาน สมถกรรมฐาน ที่ นิยมทำกันทั่วไป แต่รายละเอียดมันมีเยอะ นี่แค่40อย่างนะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพุทธโฆษาจารย์ จากประเทศอินเดียนะ ไป รจนาที่ประเทศศรีลังกา เอามา40อย่าง ในพระไตรปิฎกมี101อย่าง101ในพระไตรปิฎกเนี่ยนะ พระครูสมุวิเชียรวัดเจดีย์แม่ครัว ศิษย์เก่าวัด บุพารามรุ่นเดียวกัน จำได้ไหมโอ้ วัดเจดีย์แม่ครัวจำได้จำได้ จำได้ท่านพระครู สมุวิเชียร วัดเจดีย์แม่ครัวนี่จำได้ ศิษย์เก่าวัดบุพารามรุ่นเดียวกันโอ้ โหนานแล้วนี่40-50 ปีมาแล้วนี่ เนี่ย40 ปี50 ปีมาแล้ว โอ้ท่านพระครู วชิระคุณาทาน นี่เดิมพระครูสมุวิเชียร เนี่ย ผมเคยไปที่วัด วัดเจดีย์แม่ครัวเนี่ยนะ อำเภอสันทรายเนี่ย เคยไปนอนด้วย ตอนนั้นเอา พระ เอาเณรไปธุดงค์ อำเภอพร้าว แล้วเราก็กลับมา นอนวัดเจดีย์แม่ครัวหนึ่งคืน <laughs> ไปอำเภอพร้าว15 วันนะ ธุดงค์เดินไป อำเภอพร้าวแล้วก็กลับมาอีก แต่ดี จากเจดีย์แม่ครัวเนี่ยมีร้าน เจ้าของร้านเนี่ยเอารถไปส่ง จากเจดีย์แม่ครัวนี่ไปถึงวัดเขื่อนผากโน่นเลยป่าสุสานเขื่อนผาก หลวงภักดีอวดสุขบอกว่า ไหว้สาตุลุง ตุลุง เคยไปอาบน้ำและซักผ้าแม่น้ำคงคาก่อครับ เขาว่ามีโรงแรมมรณะ โฮเทล ด้วย ตุลุงเคยไปนอนก่อครับโอ้ โรงแรมนี้มันอยู่ที่เผาศพ สำหรับแม่ไม้ เราไม่เป็นแม่ไม้เขาไม่ให้นอน โอ้มีล้านนาสาธุคุณโยมมีล้านนาเข้ามาแล้ว <laughs> ที่แม่น้ำคงคาเนี่ยก็เคยไปแต่ก็ไม่เคยอาบน้ำนะ แต่ว่าโรงแรมคนตายเนี่ย คนที่ไปรอตาย นะคือส่วนใหญ่เป็นแม่ไม้ที่ถูกไล่ออกจากบ้านนะ ที่อินเดียนี่ ถ้าสามีตายนี่นะ แม่ผัวพ่อผัวนี่จะไม่ให้ลูกสะใภ้อยู่นะ แต่ลูกเนี่ยให้อยู่ ยิ่งลูกเป็นผู้ชายนี่ยิ่งให้อยู่ที่บ้านแต่ว่า ผู้หญิงเนี่ยจะไล่ออกบ้านแล้วก็เขาไม่รู้จะไปที่ไหนเขาก็มารอตายกันที่ ฝั่งแม่น้ำคงคา บางคนก็มานอน โดย อดข้าวอดน้ำไม่กินข้าวกินน้ำก็ลวดตายอย่างนี้ส่วนนี้ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ แต่ที่กินข้าวก็มีเพราะว่ารัฐบาลเลี้ยง นี่นะโอ้ที่โรงแรมเนี่ยน่ากลัวมาก ตุลุงนี่ไม่เคยไปนอนหรอก แต่เคยไปผ่านอยู่ประจำ ไปแม่น้ำคงคาไปที่เขาเผาศพนะ แต่ไม่เคยไปนอนเพราะว่าเขาไม่ให้นอน <laughs> เขาให้แต่แม่ไม้นอน เป็น อาคารสีแดงด้วยนะ เขาจะทาสีแดงทั้งหลังเลยเข้าไปถ้าไปที่แม่น้ำคงคาก็จะเห็นอยู่ข้างบนถ้าเรานั่งเรือนะ จะเห็นตึก หลังสีแดงเนี่ย จะเป็นที่อยู่ของแม่ไม้ ที่อยู่ของแม่ไม้คอย มารอตายอยู่ที่นั่นอันนี้เขาเรียกว่าโรงแรมคนตาย โอ้มรณะโฮเทลนี่นะมี <laughs> ชื่อเป็น มรณะโฮเทลมี โอ้นี่ พูดสู่กันฟังก็ดีเหมือนกันนะ นานแล้วไม่ได้ไปเนี่ยไม่ได้ไปอินเดียมา หลายปีมาแล้ว ถ้าใครไปแม่น้ำคงคาก็จะเห็น โรงแรมนะมรณะโฮเทลนี่นะ มีเป็นของรัฐบาล มีเยอะคนที่มารอตายเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเป็นแม่ไม้ทั้งนั้น ที่ถูกไล่ออกจากบ้าน ก็มา ถ้าเหตุใดจึงต้องมาที่นี่ทำไมไปที่อื่น ก็เพราะว่าเขาถือว่าแม่น้ำคงคาเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ ตายแล้วจะได้ขึ้นไปสวรรค์ไปอยู่กับ พระพรหมนู่น นี่ความเชื่อของศาสนาฮินดูศาสนาพราหมณ์เขาเชื่อกันอย่างนั้น ถ้าใครได้ไปตายแล้วเราไปเผาที่แม่น้ำคงคาเนี่ย โดยเฉพาะตรงนั้นน่ะ เขาเรียกราชคาต ท่าเรือ ท่าเรือพระราชา ท่าเรือพระราชา แต่พระราชาจริงๆเขาไม่ มาฌาปนกิจที่นั่นนะ มันจะอยู่ทิศตะวันตกไปอีก ทิศตะวันออกไปอีก ถ้าเป็น ข้าราชการผู้ใหญ่หรือเป็นพระราชามหากษัตริย์เนี่ยนะก็จะมีท่าอยู่ข้างบน ท่าอยู่ทางด้านทิศ ตะวันออกถูกละเนี่ยไปทางทิศตะวันออก มีอีกท่าหนึ่ง โอ้เดี๋ยวมีล้านนา โอ้ ธีรศักดิ์ดวงศิริโอ้ท่านพระครู ศรี สิงหกิจวิเทศอยู่ที่ประเทศอังกฤษวัดพระสิงห์ UK โอ้สาธุขอบคุณมากครับโอ้นี่มาแล้วอนุโมทนาว่างั้นนะ <laughs> <laughs> หนีหนาวบ่ <laughs> หนีมาแล้วหนีมาแล้วหนีหนาวจากเอสโตเนียมาแล้วเดี๋ยวหายหนาวแล้วจะไปนู่นเดือน เมื่อ ประมาณเดือนเมษเดือน พฤษภา ตอนพฤษภา จะไปตอนนี้ท่านพระครูคงยังอยู่ที่วัด วัดพระสิงห์ยูเคเนาะโอ้ลันคอน โยมแม่เกียงคำรุ่งไพโรจน์โอ้สาธุสาธุบ้านป่าไม้แดงอำเภอดอยสะเก็ด <laughs> สาธุสาธุ มาวัดเจ็ดลินบ้างหรือเปล่าเนาะนี่แม่เกียงคำ <laughs> ลูกศิษย์ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุนี่วัดเจ็ดลิน เดี๋ยวเดือนกุมภานี้เราจะได้ร่วมกันฌาปนกิจศพ ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุ วัดเจ็ดลิน เดือนกุมภาวันที่20เด้อ <laughs> เนี่ย สอบเสร็จพอดี ทีนี้ปีนี้เขาสอบวันที่21 20 21เดือน มกรา นะปีนี้นะ ปีนี้จะไปสอบตอนนี้มาอบรมอยู่ที่วัดดอยสะพันยู มานี่ตั้งแต่วันที่5แล้ว โอ้ทางวัด เดี๋ยววัดพระสิงห์ยูเคสร้างโบสถ์เสร็จหรือยังเนาะเนี่ย เห็นจัดงาน ลอยกระทงกันคึกคักนี่ <laughs> จัดงานลอยกระทงกันคึกคัก คงจะเริ่มหนาวแล้วตอนนี้นะ ที่ประเทศอังกฤษ ลันคอนใกล้ๆกับ อยู่ ลิเวอร์พูลนะใกล้กับลิเวอร์พูล เมื่อวันก่อนโยมแม่บุญถมก็ คอมเมนต์เข้ามาในรายการโยมแม่บุญถมนะ <laughs> อ้าวโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เอามาพูดถึงเรื่องของ ธรรมะหลังทำวัตรเย็นต่อคุณโยมวาสนากันทวีสาธุกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะโอ้โมทนา โมทนาเป็นอย่างยิ่งคุณโยมวาสนา โยมวาสนาเชียงใหม่เหรอ <laughs> ลืมไปเนี่ย เชียงใหม่เชียงใหม่สาธุสาธุ <coughs> วันนี้เข้ามาเยอะแล้ว นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อโยมแม่แก่งคำบอกว่า มีพระอาจารย์ มาได้ไปแล้วเจ้าค่ะเอ้า บ่มีพระอาจารย์ มาได้ ไปแล้ววัดเจ็ดลินโอ้ ทำไม ว่าไม่มีพระอาจารย์มหาวิษณุ ไม่ไปวัดเจ็ดลินแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว รู้สึกว่าเขาจะมีทุกเดือนนะทำบุญ ทักษิณานุปทาน แล้วก็ วัน เดือนกุมภาวันที่20กุมภาเนี่ย ฌาปนกิจศพ ก็เรียกว่าประชุมเพลิง ประชุมเพลิงท่านอาจารย์พระมหาวิษณุ หรือบางทีอาจจะขอ เพลิงพระราชทานก็ไม่รู้นะมีคนดำเนินการ มีคนดำเนินการได้เพลิงพระราชทานเพลิง โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป เป็นบางครั้งบางคราวเอาไปตอนพิธีทำบุญ คิดถึงท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธัมโม เมื่อกี้พูดถึง ศีลานุสตินะ ศีลานุสตินี่เป็นสมถกรรมฐานเหมือนกัน ระลึกถึงศีลของตัวเองระลึกถึงศีลของคนอื่น บรรดาศีลทั้งหลาย เราจะบริกรรมเป็นกลางๆก็ได้สีลังสีลังนี่นะ ข้อที่ห้าจาคานุสติ จาคานุสติ นี่ก็ระลึกถึง ทานที่ตัวเองได้ให้ไป โอ้มาแล้ว FC ตัวจริง <laughs> อาจารย์ สุริยันท่านสุริยันกำปาวัดพระธาตุดอยสุเทพ โอ้สาธุสาธุมาทุกวันทุกวัน ตอนนี้ก็กำลัง นี่อยู่ นะ ทำวัดเย็นเนี่ยตอนนี้กำลังพอทำวัดเย็นเสร็จละทำสมาธิภาวนาแต่กำลังพูดถึงอยู่ เรื่องสมถกรรมฐาน เรื่องสมถกรรมฐาน ข้อที่ห้า ก็คือ จาคานุสติ ระลึกถึงทานระลึกถึง จาคะคือสละให้ทาน ระลึกถึงบุญถึงทานที่ตัวเองทำ หรือจะบริกรรมก็ จาคะจาโค เป็นปุงลิงด้วยว่า จาโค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 นะ เป็นนี่นปุงสกลิงเป็นจาคังจาโคนี่แหละ ก็บริกรรม ไป ให้จิตสงบ ข้อที่หก เทวตานุสติ ระลึกถึง เทวดา เทวดานี่เราระลึกถึงส่วนใหญ่จะเป็นธรรม ธรรมะที่ทำให้เป็นเทวดาหิริและโอตตัปปะ โยมแม่เกียงคำบอกว่า เจ้าคิดถึงพระอาจารย์วิษณุขนาดโอ้สาธุสาธุ เหมือนกันเหมือนกันอาจารย์ถึงอาจารย์วิษณุ อาจารย์พระมหาวิษณุ ก็มาร่วมทำบุญมาร่วมทำบุญทักษิณานุปทาน เทวตานี่ก็ถ้าจะ บริกรรมก็บริกรรมว่าเทวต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 าเนี่ยนะระลึกถึงเทวดา แล้วก็แล้วถ้า ระลึกถึงคุณของเทวดานี่ก็ระลึกถึง ธรรมะคือหิริและโอตตัปปะ เป็นธรรมะที่ ทำให้ เป็นเทวดา โอ้สสิประภา เนี่ย พลเยี่ยมโอ้นี่อินเดียอินเดีย ก็กรุงนิวเดลี โยมสสิประภาอยู่ เนี่ยเป็น แม่ครัวทำอาหารอยู่ที่วัดโพกัน โอ้สาธุสาธุโมทนา วันนี้เป็นท่านสุดท้ายเข้ามาสู่รายการในวันนี้หมดเวลาพอดี <laughs> นะ อ้าวตอนนี้ มีข้อคิดท้ายรายการว่า เวลาเปลี่ยน หลายสิ่งปรับยอมรับเถิด คนเราเกิดโตมาชราเฒ่า เจ็บและตายมีแน่แม้ไม่เอา ทุกสิ่งเศร้าเกิดดับสลับไป ถึง ดังตะวันร้อนแรงสาดแสงจ้า พอค่ำมา แรงหมด มิสดใส อย่ายึดติดชีวิตนี้ที่สิ่งใด เปลี่ยนแปรได้แน่ชัดยูชิรามิ <laughs> ยูชิรามิ ว่า และก็ tension love เน่อันนี้ยูชิรามิ tension love นี่มาจาก เอาละหมดเวลาวันนี้ โมทนากับคุณโยมสศิประภาเป็นท่านสุดท้ายแล้วก็หลายหลายท่าน โยมแม่เกียงคำโยมภักดี แล้วก็หลายๆท่านที่ผ่านมาแล้วรวมทั้งท่านพระครู ศรีสิงหกิจวิเทศจาก ประเทศอังกฤษด้วย นะหลายๆท่านที่ผ่านมาแล้วโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ขออำลาพรากจากผู้ชมฟัง ที่เดินยืนนั่งนอนฟังทั้งหลาย ขอให้มีความสุขใจและกายสดชื่นสบายไปตลอดกาล นำเอาธรรมะไปปฏิบัติ เพื่อให้กำจัดทุกข์ใหญ่ภัยพาน พ้นเกิดตายในวัฏสงสารบรรลุนิพพานทุกท่านกันเทอญ ขอเจริญพร